ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ huggy wuggy คู่สามีภรรยาที่ได้เข้ามาเที่ยวในเมือง แต่ดูเหมือนว่าในเมืองจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น นั่นก็คือเมืองนี้ถูกโรคระบาดเชื้อไวรัสซอมบี้เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้กันแน่ และใครเป็นตัวการที่ทำให้เกิดไวรัสซอมบี้ระบาด และคู่สามีภรรยา huggy wuggy จะเอาตัวรอดจากเมืองซอมบี้ได้หรือไม่ก่อนจะไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้านล่างเลย กดติดตามและกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย โอ้ที่รัก huggy wuggy สีชมพู
<laughs> เป็นยังไงบ้างที่เราเจอวันนี้สบายดีไหมเจ๊ะ อ้าว
เจ้านาย heavy ทำไมเจ้านาย heavy วันนี้กลายร่างมาเป็นไอ้ตุ๊ดตัวนั้น
เออหมายความว่าไงกันนี้
แกว่าสามีฉันว่าเป็นตุ๊ดเหรอแดกมัน
เฮ้ยนั่นมันหมูของฉันน่าจะบอกให้
อร่อยที่สุด โอ๊ตยังไม่ตายเดี๋ยวโอ๊ตจะออกมาทางรูทวารหนัก
โอ้ my god น่าเกลียดที่สุด
เอาล่ะก็สวัสดีพบกับตอนเย็นกับเกม Gmod อีกครั้งด้วยคนดูน่าจะรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆของพวกเราไปแล้วใช่ไหมล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยเราต้องมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนที่รัก
โอ้จริงด้วย
จากคลิปไปแล้วโซเจอร์เลือกคลิปเจ้าแกลมล็อกชิก้า Gmod นะจ๊ะโซเจอร์ถามไปว่าถ้าคนดูอยู่ในบ้านหลังใหม่คนดูจะเอาตัวรอดจากไอ้เจ้าแกลมล็อกชิก้ายังไง แล้วมีน้องคนหนึ่งตอบโดนใจ น้องคนนั้นชื่อว่าน้อง TKTK นะครับ TKTK ฟรี น้องบอกว่าจะให้เฮวีจับแกมล็อกทำ KFC
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลย
เธอได้กลิ่นนั้นไหม
ฉันได้กลิ่นบางอย่างออกมาจากในห้องน้ำตรงหน้าเรานะ
KFC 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 KFC
พังไปซะพัง
ตดเหม็นนะปิด ปกปิดหลักฐาน
เป็นแค่ไอ้หุ่นยนต์ชอบกินพิซซ่าแท้
คลิปนี้โซเจอร์ในร่าง huggy wuggy ก็มีคำถามเหมือนกันนะจ๊ะคำถามก็คือ ถ้าคนดูกลายร่างมาเป็น huggy wuggy คนดูจะมีวิธีเอาตัวรอดจากซอมบี้ยังไงนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันนะใต้คลิปลงไปตอบกันเลย ประกาศในคลิปถัดไปเหมือนเดิมประกาศในคลิปถัดไปเหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่แล้ว
ที่รักว่าแต่เราจะมาเที่ยวกันในเมืองไม่ใช่เหรอ
โอ้จริงด้วย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ผีหลอกผีหลอกรีบไปกันดีกว่าที่รัก
โอ้ที่นี่มีผีด้วยเหรอเนี่ย
ที่รักเก็บอาวุธเร็วอย่าที่รักจะโดนตำรวจจับนะพกอาวุธไปในสถานที่สาธารณะ
โอ้เอ้าแล้วรถถังนั่นมาไงอะ
สงสัยมันมาเตรียมการที่รัสเซียยิงกับยูเครนอยู่หรือเปล่าวะ
แต่เรามาเที่ยวที่ สลัมแห่งหนึ่งนะ
<laughs>
แห่ง
สลัมก็แต่หมายความว่าบริเคดมาปิดอย่างนั้นนะแล้วเราจะเที่ยวยังไงร้านนี้แล้วกันสวัสดีคร
โอ้จริงด้วย
ับขอใช้บริการหน่อยครับ
และไอ้ศพ ไอ้คนที่นอนตายโหงอยู่ข้างนอกคืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นคนจรจัดนะเดี๋ยวเขาไม่หายใจแล้วนี่หว่านั่นสมกับเป็นสลัมจริงๆเข้ามาเลยพี่รักว่าแต่เราคนขายอยู่ไหนอะ
โอ้น่าสงสารจริงเลย นั่นสิเนาะ
หรือว่าเราต้องบริการตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นนะ นั่นสิเนาะโอ้ยฉันเอาไว้นี่ฉันเอาปากกรอกแล้วดื่มเลยว้าว
เสียมารยาทที่รักเอาเฮ้ยข้างนอกนั่นใคร
โอ้จริงด้วย
โอ้ย
โอ้ยเด็กน้อยวุ้ยงุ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 ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวที่นี่ยังมีคนเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยดู
โอ้
โอ้ยโอ้ยรักดูหน้าสินี่ลูกเราอยากให้หน้าตาเป็นอย่างนี้มากเลยอะ
โอ้พอดีว่าฉันอยากได้ลูกที่ตาโตๆหน้ายิ้มยิ้มกว้างอย่างนี้เลยนะ
หน้าตาเธอเหมือนไปเจออะไรมาไม่รู้สึกแบบช็อกมากเลยอะหน้าค้างไปแล้วอะมีอะไรเหรอเจ้าหนูน้อยไม่เคยเห็นเขาว่าฮักกี้วักกี้เหรอคู่สามีภรรยา
โอ้ย โอ้อันนั้นก็ใช่แต่ว่ามันมีสิ่งที่ร้ายแรงมากนะ
อะไรเหรอที่นี่สลัมเรามาเที่ยวนะ
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้อะไรโปปัญญาอ่อนเรามาเที่ยว
โอ้ยเชื่อหนูดิ
โอ้ซอมบี้ไม่มีอยู่จริง
ใช่
โอ้
นี่ร้านเธอใช่ไหมเราจะปิดทำไมเราขอใช้บริการหน่อยสิ
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้
นั่นสิเนาะ เอ้ย
<laughs>
โอ้
เข้าไปว้าว
ย
โอ้เย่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 หวัดดี
โอ้ลูกค้านี่อะไรเนี่ยนี่สาวๆเต็มเลย
โอ้ reload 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 ไอ้เดี๋
โอ้
ยวสลัมพกปืนไม่ได้เหรอ
โอ้แถวๆนี้มันแถวคนเถื่อน
โอ้ดูข้างหลังกันสิ
โอ้
X D X
ไม่นะอย่าเข้าใกล้เขา นะ
X D
เออเออ XD XD รับนี่ไปรับบิดโต๊ดไป
XD เมาซีเรียลเหรอไม่ใช่ XD เมามักกะโรนี
โอ้ XD ไม่ดูจากลักษณะแล้วอาการแล้วฉันว่ายัดมากรณีเข้าปากแล้วสำลักตาย
โอ้ยอันนี้อร่อยเราอยากซื้ออ่ะที่รักอยากจะได้อะไรเดี๋ยวเราจะซื้อให้
อยากจะได้ นี่เนี่ยอยากได้ไอ้เนื้อแฮมอันเนี้ยนะ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะครับคิดตัง
โอ้เราไม่ขายหรอกนะนี่สำหรับคนที่นี่
เดี๋ยว
เอ้า
อะไรอ่ะที่นี่ไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ
ใช่นี่มันแรงกบดาน
อะไรอะแหล่งกบดานอะ
อ๋อ
กบดานจากซอมบี้ไง
ซอมบี้อะไรไม่มี
มันจริงๆนะ
ว่าแต่ทำไมคนในเมืองนี้มันน้อยจังเลยหายไปหมดอะ
นั่นสิเนาะ
มันมีซอมบี้
เงียบจังเลยนั่นเขาก็ตายตรงทำไมเมืองนี้มีคนตายเต็มหมดเรียกกันเนี่ยคนตายเอา
เออ
ไอ้เนี่ยเมากล้วยอ่ะเมากล้วยตายเหรอ
เออ
ตกลงเราตกลงไม่จะไม่บริการให้เราใช่ไหมงั้นเราจะได้ออกไปจากที่นี่
เอาเป็นว่ารีบหนีไปซะเถอะ
มันปัญญาอ่อนจังเลยเด็กเป็นเด็กเป็น
โอ้ ย
เอ้ย
เล็กพ่อแม่สั่งสอนยังไงเนี่ย
โดนผู้จัดการไล่ออกนะ
โอ้ยทางนั้นก็หนีไป
เฮ้ย อะไรวะ
เสียงระเบิด
<laughs> เสียงอะไรวะสลัมเหรอ
เฮ้ย
สลัมขว้างระเบิดอะขว้างระเบิดเรียกอิสรภาพเหรอ
เฮ้ย เกิดการปล้นกันเกิดขึ้น
ไอ้รถถังทำไมเขาเอารถถังมาตั้งกลางถนนอย่างเงี้ยแล้วอะไรเนี่ย
จริงด้วยแล้วนั่นอะไรขวางทางเต็มเลยน่ะ
เอ้ยแต่มันรถทหารนี่นะแล้วก็ศพเอ็กดีอีกคนนึงอะ
อ้าวนั่นศพเอ็กซ์เหรอและ
แล้วเธอจะมาไหมเนี่ยรถถังคันนี้ใช้ได้หรือไม่โอ
เออนะ
โอ้จริงนะฉันเห็นบางอย่างนั่นอะไรอ่ะ
้ เฮ้ย
โอ้หนูไปแล้ว
อะไร เอาให้เด็กไปแล้ว
เอ้ยอาจจะเป็นพลเมืองแถวนี้ก็ได้นะ
สวัสดีครับพอดีเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเราทำไมยืนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 เป็นไรครับเมาอะไรครับเนี่ยเมาสลัมเหรอครับ
โอ้ย โอ้ยเมาโอ้ยเขาจะปล้นสะดมเราเหรอ
รถคันนี้ขับได้ไหมรักที่รัก ที่รักลงมาก่อนนักเกลียดที่สุด
โอ้ย
ลงมา
เอ้ากระสุน
ไม่ใช่
มันเหลือกระสุนด้วยเหรอ
รถมันขับไม่ได้แล้วยีรักยิงกระสุนหมดไปแล้ว
อ้าวสังกัน
ไอ้นี่ใครเนี่ยฮัลโหล
คนเมาคนเมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ
เมาอย่าคิดทำร้ายฉันและเมียฉัน
โอ้ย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 นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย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 
นั่นมันโดรนนี่นะ
โดนใครอ่ะ
ทำไมนี่มีโดรนด้วยอ่ะ
รัสเซียส่งโดรนมาดูข้าศึกสวัสดีครับ
ที่นี่ทำไมที่นี่ไม่มีคนเลยครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาหันสนใจเราหน่อยสิ
สวัสดีครับ
Hello.
มองแล้ว
ฮ่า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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
ตายแน่
เฮ้ยเรือ 200,000
อุ้ยอุ้ย
นี่แน่
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้นี่ แกเป็นใครเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
โอ้ แอบลงมารถถังดีกว่า
เฮ้ย
แกเป็นใครแกเป็นใคร
โกง
อย่าทำร้ายฉันเลย
แกไม่ทางรู้หรอก
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้เลยได้ตัวอะไรอ่ะและมันมีคนเมาเต็มไปหมดเลยหรือมันเป็นซอมบี้อย่างที่น้องว่าจริงมันพยายามจะกัดและขุดฉีดแต่ฉันอะ
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวดูนี่นะเออเออ
แก บังอาจทำร้ายมนุษย์เมียของฉันเหรอมีแค่ฉันที่ตีมันได้
โอ้ยเชื่อยังอะฮะ
โอ้จะเชื่อแล้วที่นี่ถูกซอมบี้บุกจริงด้วยไม่แต่
แล้ว โอ้โหนี่ลงมันฝันนะฉันโอ้หนาเป็นแผลมันเลยเสียโฉม
กองทัพ XD ก็ไม่สามารถหยุดยั้งซอมบี้ได้นี่รักแล้วเราเข้าไปในเมืองแล้วเราจะออกไปยังไง
นั่นสิเนาะเอาเราก็ออกมาจากทางที่เราเข้ามาสิ
เราต้องเก็บเสบียงเอาเช็ดชู่ไว้เผื่อเราขี้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
เดินระวังเลยรักที่นี่เคยเกิดสงครามระหว่างซอมบี้กับมนุษย์แล้วสงครามเชื้อไวรัสที่นี่น่าจะมีอาวุธตกค้างอยู่
ทำให้จะไม่เจ็บแสบมากแล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่รักอันนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลย
โอ้ยนี่มันสามบุคคลในตำนานของโลกนี่นะ
สำลูกกำตู่เขามาหาพวกเราเขาเราจะช่วยฮักกี้วักกี้คู่สามีภรรยาได้แล้วเราขอของเขาสิเขาจะให้อะไรอ่ะ
ขอนะข้าขอดีว่าอยากได้ของไปช่วยหลังเอ๋ยอยากรอดชีวิตน่ะ
โอ้ที่รักเขาให้เธอมาแล้ว
อู้
แล้วฉันด้วยละกันจะก่อนด้วยเย้เดี๋ยวนี่มันปืนโบราณนี่นะมันเป็นปืนเคาะมีนัดเดียวเท่านั้น
นี่มัน โอ้ไม่นะแบบนี้เราต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดที่จะทำได้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อ้าวกระสุนเธอเพิ่งจะหมดไปเมื่อกี้เนี้ย
ที่รักมันมาแล้ว น้องโรลิช่วยด้วยยิงมันเลยโอ้ย
โอ้ยกระสุน
โอ้ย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 ลิงหลุดคอกโอ้ฉันบาดเจ็บ I'm bleeding
ไม่เป็นไรโอ้ฉันก็จะตายเหมือนกันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยำชา
อุ้ยอุ้ย
ว้า
อ๋อไม่นะเสียงมาก
ไม่นะ
พลังของพระเอกฉันไม่มีวันตาย
แล้วผู้เนี้ย
คนนี้โดนซอมบี้รุมกระทืบอย่างโหดร้ายเราต้องตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นต่อ
โอ้ยโอ้โหซอมบี้เต็มเลย
ผมรู้สึ
โอ้เยอะมากเลย
กว่าน่าจะมีนะ
เราต้องลดเสียงมันจะมากันเนี่ยมันตามเสียงกันมาทีแรกเราต้องย่องไปย่องไปเฮ้ยร้านปืนรีบไปกันเร็ววิลักเฮ้ย
อ่ะเออเออ
มีคนมีผู้รอดชีวิต
เออจริงด้วย
รีบไปกันเร็วไม่รอแล้วไม่รอแล้วโอ้ไม่ตายปืนโบราณเกินไปปืนกาก
รีบไปเร็ว นี่เป็นอะไรอ่ะนี่มันรถถังอีกแล้ว
ช่วยพวกเราด้วยมีผู้รอดชีวิตอะไรไหม
โอ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหอะไรต่อย
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณมาก
คนขายปืน
โอ้โหเต็มเลย
ไงว่าไง
ขอบคุณมากเลยที่ช่วยพวกเราไว้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้แต่
นายมาไงกันเนี่ย
มาเที่ยวสลัมแล้วอยู่ดีก็มาเจอพวกซอมบี้บุกเมืองเนี่ย <laughs> ปกติก็เถื่อนแล้วเจอซอมบี้นี่มันเถื่อนทวนเถื่อนคูณสองเลยนะครับ
โอ้โหแค่ดูหน้าคนขายก็รู้แหละ
เอ้ยเอาดิเอาบังเร็วเดี๋ยวมีซอมบี้เข้ามา
ทำไมอ่ะ
ขอข้อมูลด้วยว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ที่นี่เหรอไม่รู้อ่ะฉันมาก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ตายแล้วคนทหารเอาไม่อยู่เลยเหรอครับ
เอาไม่อยู่เห็นไหมศพเอ็กดีอยู่ข้างนอกน่ะ
โอ้งอกง่อยมากเลยอ่ะ
โซ กับตันเอ็กดีเอาไม่อยู่เลยครับโอ้ไอซอมบี้ตัวนั้นซอมบี้อะไรนะเนี่ย
โอ้จริงด้วย
นั่นมันซอมบี้ที่เกิดจากการ mutant นี่นะ
โอ
อุ้ย
้
ปล่อยเหล่ากุ๊กกุ๊ดดี้ของมันออกมาด้วยอ่ะ
มันกำลังจะเข้าไปใช้รถถังแล้วเห็นปะล่ะพอดีมีอาวุธให้เราได้ใช้ไหมครับผมเราต้องใช้อาวุธอ่ะ
ใช่แล้ว
มีแค่กระบอกเดียวอ่ะ
และไอ้ข้างนอกเราเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วมันเลือด200,000
อะไรอ่ะ
กว่านั่นคือตัวอะไรเคยเห็นป่ะ
น่าจะหน้ากากอีกาดำอ่ะน่ะ
ไม่ใช่หน้ากากมันไม่ใช่หน้ากากอีกาดำที่นี่โหดร้ายมีอาวุธให้เราไหมขอกระบอกหนึ่งสิ
แค่กระบอกเดียวนะแป๊บนะแป๊บแป๊บ
ขอกระบอกหนึ่งเราต้องการอาวุธไม่ใช่ไอ้เอาอาวุธยกหินนี่
ใช่แล้วเราไม่ต้องการมีดแล้วก็ปืนโง่ๆนั่น
โอ้โอ้โอ้พวกของโซเจอร์รีโวหวาเพราะกระสุน24 ลูก
โอ้แล้วเราจะเอาไงต่อ
ไปให้คุ้ม
แล้วคุณจะไม่ไปด้วยเหรอ
ขอบคุณมาก
ไปสิ
งั้นเราไปกันดีกว่าเราต้องเกาะกลุ่มไว้นะเราถึงจะรอดชีวิต
ก่อนอื่นจัดการไอ้ตัวมันนั่นกัน
จัดไป
นี่รถถังขับไม่ได้เหรอ
อู้
ขับไปได้เอ็กนี่ทำพัง
เอ้ยดู โอ้ดูล้อดิดูล้อเกิดอะไรขึ้นกับล้อ
โอ้ my god
ไอตัวนั้นตัวอะไรอ่ะมันหนูท่อที่ติดเชื้อเหรอ
หนูท่อไกลพันนะ
ที่ลากจัดการ
ไหนจัดการให้จัดการให้เออ
<laughs> กระจอกจังเลยหุยหุย
อุ้ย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 
mutant เหรอ mutant โอ้
อย่า
ยิงที่หัว ยิงที่หัวดีแน่เฮ้ยมันมากันแล้วยิงหัวยิงหัวตายหมดไอ้ว่าซอมบี้กลายพันธุ์เราน่าจะลองค้นนะของบนรถน่าจะมีอะไรที่ใช้งานได้อะ
โอ้เจ็บปวด อ้าวรถไม่มีน้ำมันเหลือเลย
ล้อมันแบน
จะมีปืน
ล้อมันแบนแม้แต่ซอมบี้มันยังมีสมองมันสามารถใช้ฟันมันกัดล้อให้ลมหลุดออกไปได้ลมรั่วแล้ว
งูฉลาดจริงๆ
โอ้คมอะไรอย่างนั้น
มันจะไม่ให้รถใช้งานได้สักคันเลยในเมืองนี้
คิดว่าคนนี้เขาตายเพราะเหตุใด
ฮะที่รักลูดเอ็กดีเร็ว
อะจึ๊บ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 อู้
เอามันลงมานี่
ในตัว XD มีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย XD ฮกมีทำครัวมาทำไมเนี่ย
เรามันต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในศพ XD เลย
โอ้
ฉันเจอแต่มีทำครัว
จะต้องมีออกมาแน่นอน
อุ้ยนั่นลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยที่รักฉันก็ได้มาแล้วเอ็กนี่มันเก็บปืนลอยนั้นไม่ได้ตัวเฮ้ยซอมบี้เก็บแล้วที่รักเก็บเร็วที่รัก
ไม่ทำไมซอมบี้
อีกแล้ว
ยิงเลย
ตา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 
โอ้ระวังนะ
โอ้ อันนี้ recoil ใช่ไหม
โอ้ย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 
เฮ้ย ซอมบี้อะไรอะ
นั่นมันซอมบี้พิเศษเหรอ
เกลือ
ซอมบี้พิเศษนี่หว่าซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้ติดตะขอ
มีใครเก็บไหม
โอ้ย
เหมือนโอ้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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เดอะเจี๊ยกเดอะเจี๊ยก เข้าบ้านก่อนดีกว่าเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วที่รักเข้ามาเฮ้ยอุ้ยสาวสวย
โอ้ย อ้า
โอ้โหเนี่ย
โอ้เซ็กซี่จริง
เซ็กซี่โอ้หน้าตายังเซ็กซี่เข้ามาเร็วน้อง
เซ็กซี่สุด
โอ้โห
น้องเข้ามา
ที่รักฉันเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้นี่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 
เลยเฮ้ยน้องพกน้ำมากินน้ำชูกำลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอิสรีนั่นอะไรอะ
เฮ้ย
ปืน limited
skin ทองคำนี่หว่าปลดล็อก skin ทองคำ
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
โอ้พอดีเปิดร้านปืน
ที่รักกระสุนหมดแล้ว
นี่แน่เออเรียบร้อยนี่แน่
ฉันอยากรู้แล้วว่าไอ้ตัวดำๆนั้นมันคืออะไรมันอาจจะเป็นต้นตอก็ได้
จะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะอุ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
เออ
ไปไปแล้ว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 
กลับไปที่ร้านกันดีกว่า
เฮ้ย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  เฮ้ย
ที่รักรีบกลับไปที่ร้านเร็ว
อีกแล้ว
วิ่งมาที่ร้านเร็ว วิ่งมาที่ร้านน้องโลลิ
แล้วฉันมาทำอะไรร้านกิลลี่คนเดียวเนี่ย
วิ่งมานี่ เดอะเจี๊ยก้
โอ
เดอะเจี๊ยกลิงหลุดสวนสัตว์
เฮ้ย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 
ฉันก็สงสัยนะว่าทำไมตอนแรกที่พวกเราเข้าเมืองมาทำไมไม่เจอซอมบี้สักตัว
แล้วเรายิงปืนเสียงดังโอ้กิซ
โอ้กิสลี่
ซี่นักแม่นปืนเข้ามาเร็วผู้รอดชีวิตเตรียมยิงแล้วเหมือนพวกเขารู้บางอย่างไป standby ดีครับคนมีปืนนะไป standby นางเข้าเลยครับอย่าไปอย่ามันจะมามันต้องตามเสียงปืนเรามาแน่เลย
และเสียงปืนนายก็ดังมากเลยนะกิสลี่อ่ะที่รักเป็นไงบ้างข้างนอก
จะ อยากยิงใช่ไหมถ้าอยากยิงก็ออกไปเลย
โอ้โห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 
เอานี่ไปไอ้พวกผีไล่ซีโนแวค
เอาซีโนแวคฟาดซีโนแวคฟาด
เฮ้ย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 
มากำลังตามพวกมันตามเสียงกันมาไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอะไรเต็มเลยอะไรเต็มเลย
ไม่ไหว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 
กิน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 บ๊อบ
แงบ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 
แงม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 เอ้ยที่รักพิซซ่าข้างนอกหัวไอ้นี่อะไรเนี่ย
แงบ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
<laughs> หน้าบุดบี
ไททันเหรอ
ไททันเหรอ โอ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาบังประตูสิหลบไป
นั่นสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วอย่ามาดิ
โอ้ย โอ้ยทางเข้าตัวที่รัก
ยิงไม่ตา
ที่รักมันทะลุกำแพงเข้ามาด้านหลังอ่ะ
ย
ที่รัก
โอ้ย
ที่รักถ้าเราออกไปเราตายแน่ๆเลยโอ้ยระเบิดระเบิดไอ้เครื่องระเบิด
ที่รัก ฉันมีความคิดดีๆฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ
ฮะ ยังไงที่รัก
เธอทำให้ฉันโกรธถึงขีดสุดหน่อยสิทำยังไงก็ได้นะให้ฉันโกรธยังไงก็ได้
อีกะริ
ไม่ยังไม่พอยังไม่พอมันต้องแรงกว่านี้อีก
พอดีฉันแอบเล่นชู้ฉันแอบเล่นชู้กับเพื่อนฉันอะ
โอ
เรียกว่านี่มันราชสีห์คำรามนี่หว่า
้ พระเจ้าช่วย
บาทหลวง
อุ้ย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 
บาทหลวงแม้แต่ตายมันยังสวดเลย
โอ้ยแต่หัวขาดก็ยังพูดได้
เราต้องหาอาวุธและกิซี่พอดีรู้แหล่งซ่อนอาวุธหรือเปล่า
รู้รู้รู้
นั่นสิเนาะ
หรือไม่ก็ซ่อมรถถังคันเนี้ย
โอ้ใช่แล้วเราจะได้ใช้การหนีออกไปจากที่นี่
ต่อสายตรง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 มันซะเลย
โอ้
reload กระสุนเข้าไป
กระสุนไม่มี
อยู่ใต้เครื่องไงใส่เข้าไปใส่เร็ว
ไหน ใส่ไม่ได้ ไม่มีกระสุนเลย
อยู่นอกเครื่องหยิบมาใส่โอ้ยไอ้นี่อีกคนไอ้นี่มันบ้าแล้วถังอีกคน
แต่ฉันขี่เองนะที่รักเหยียบมันเลย
โอ้ย
ลงไปเธอขับรถถังไม่เป็น
จ้า
กระสุนมีแค่5 นัดเองอะรถถังอะ
มนุษย์เมียบัว
อี แอ
แกมันตัวสวยฉันว่านะเราอยู่ที่สูงเราจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยล่ะ
โอ้ยซอมบี้พูดแขนยาวเหลือเกิน
เฮ้ยฉันเจอมันแล้วไอ้เจ้าตัวการ
แล้วไหนไหนไหนโอ้โหตัวเบ้อ
มันอยู่ มันยิงปืนมันยิงปืน
โอ้มันมีปืนด้วย โอ้มันยิงปืนเป็นด้วย
คือพอดีคือมาหมดกันเลยทุกคนน้ำมันพี่อ้วนเราต้องยึดดาดไฟได้นะไอ้รัก
อยู่ใช่แล้วไปตีมันกัน
ตรงนี้ก็เจอปืนด้วยปืนประดิษฐ์ปืนไทยประดิษฐ์
ฉันจะเอามีดตีมันเอง นี่ นี่
สวยงามพี่รักวิ่งหนีเอาตัวรอด
โอ้ง่ายกว่าปอก โอ้มันอาละวาดเต็มเลย
โอ้ยำช้า
ยิงไม่เข้าสุนหมดแรงที่รักอุ้ย
ถังฉันติดไปเร็ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเอาเรื่อง
ที่รักทำไมดี
เราต้องมีอาวุธที่แรงกว่านี้
โอ้
โอ้ไม่
ยบุ๊บ
เอาตายเพราะอาวุธเองไปกี่รอบเลย
เดอะบุ๊บเป็นไงบ้างอะสำรวจแล้วมันคืออะไรไอ้นี่มันเป็นหุ่นยนต์นี่หนะหรือมันเป็นหรือว่าไวรัสนี้ไม่ใช่เชื้อแบบมันคือการปล่อยไวรัสเข้าไปในสมองคนวะ
มันทำให้คนที่โดนเข้าไปขุดเนื้อตัวเองออกมาเห็นเลือดเต็มเลยน่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยออกมาตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
แสดงว่าเชื้อไวรัสนี้มั้นไม่
โอ
โอ้ยมันยึด
ได้ติดจากการกัดกันเหรอมันติดจากการเข้าสู่สมองเหรอ
นี่คือหน่วย XD Operation หน่วย XD Operation ลงพื้นที่แล้ว
โอ้เอ็กดี้มาช่วยพวกเราแล้ว
เอ้ยกัปตัน XD
อ้าวแล้วทำไมคนในหน่วยไม่ตีไม่ยิงมันอ่ะเอา เอา
ไปคนแรกเลย
เอา
อย่าเข้ามาแล้วอย่ามา
ที่รักมองหน้าฉันหน่อยมองหน้าฉันที
ไม่อะไรอะ
หน่วยนี่เขาฝึกใช้ปืนฟาดหน้าแทนที่จะยิงเหรอ
ไม่รู้อ่ะกัปตันตายแล้วพวกเราถอย
เอามาแป๊บเดียวเองนะ
กัปตันตายปั๊บถอยเลยยังไม่ลงเลย
ตายไม่น่าสงสาร
เอ้ยแต่ไอ้รถคันนั้นอะ
โอ้จริงด้วย
โอ้เออว่ะ
งั้นเราลองไปใช้ไหม
เฮ้
อ่านกัน
ไปได้เหรอ
งั้นอย่าใช้ต่อสายตรงฮะ
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยอีโต้อีโต้
ออกไปไอ้เฮวี่ยิงมันเลย
เอ้า
โอ้ยมีมือมาด้วย
ไอ้นี่น่าจะกินซอมบี้เข้าไปอีกที
ฮะหมายความว่าไง
มีมือมาจากพุงด้วย
โอ้ไอ้นี่มันหิวโหยมาจากไหนเนี่ย
อุทัยอยาก
โอ้โห
ที่รักจะต่อสายตรงให้แล้วเฮ้ยหน่วย XD Corporation นี่นาเขาต้องช่วยเราได้แน่เลย
โอ้ my god จริงด้วยไปหาเขาหน่อย
ช่วยพวกเราด้วยเราไม่ติดเชื้อ
ใช่แล้ว
เฮ้ยผู้ติดเชื้อ XD สั่งมากัปตัน XD สั่งมาฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
กัปตัน XD
เอ็กดีเจ้ากล้าไงสั่งแบบนี้
โอ้โหตัวอะไรดิ
ที่รักทุกคนคือรถมาเร็ว
มาเร็ว
เราต้องรีบไปจากที่นี่ยิงให้หมดอย่าให้ดีไปได้หลบไป
ออกไปเออ
อย่าให้ใครดีไปได้โอ้รถคันนี้ทรงพลังมาก
โอ้โหดันรถทางได้โอ้
หนีแล้ว
my god แต่มาติด
ไอ้นี่ยังขี้ไม่เสร็จอีกเหรอ อย่าให้ดีไปได้อย่าดีไปได้โอ้รถไม่ใช้อะกิซี่รถน้ำมันหมดแล้วเหรอ
<chuckles>
ศูนย์ไม่มี
งั้นก็ขึ้นมาเอารถออกขยับรถออกไปเราจะขับออกไปจากที่นี่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นมันมาแล้วอุ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยดอนชักเขียว
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
มัน คือคำสาป
ทำไมอ่ะ อ่า
รถออกไปไม่ได้ ซ่อนตัวซ่อนตัว เราจะต้องเปิดดีเจส่งเสียงใส่พวกมันให้มันหูระเบิดไปเลย1 2 3 เล็งไปที่มันนี่มันของประดิษฐ์รุ่นอัปเกรดจากไลออนโลของภรรยาฉันเลยอะ
ไม่เอ้ย โอ้ขอบคุณมาก เอา
โอ้โห
โอ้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 
ฉันตายไปแล้วแต่มันยังก้องอยู่ในหัวของฉัน
โอ้ ว้า
โอ้ my god
ไม่อยากกินโช
ไม่เคยกินไม่เคยเห็นคนกินแอปเปิลนะ
เอา
<chuckles>
ตรงๆแกใช่ไหมที่เป็นคนปล่อยไวรัสซอมบี้อ่ะใช่ไหม
เออ
ไวรัสซอมบี้อยากแกใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
งั้นเราไปหาต้นตอกันดีกว่าว่าไวรัสซอมบี้ตรงนี้มันออกมาจากไหน
นั่นสิเนาะ
วันหนึ่งอุ๊ยปวดขี้ช่วยด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำ
ปวดขี้มากเลย
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
สบาย
โอ้มันนี่เองเนี่ยมันอะไรตัวผลิตซอมบี้เลย
โอ้มันเขียวมาเป็นผี
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ใช้ระเบิดนี่สิที่รักเอาปืนมากิซี่ฉันขอหยิบปืนจากตัวแกหน่อยแล้วกันหลบไปกิซี่ที่รักหลบมาแล้ว
เอา
โอ้
เอา
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยตอนนี้หน้าฉันโกรธมากเลยเว้ยเอาปืนมากิซี่ในตัวแกมีปืนอัดอยู่เป็นล้านเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอา
เอาตัวไอ้ซอมบี้ตัวนั้นเอา
โอ้ย
เฟรลี่ไฟ เดินมาขวาง
ไม่
โอ้
โอ
โห้
ยเยอะเกิน
เรียกขอกำลังเสริมเร็วเอาคนดีมาช่วยไม่ใช่อินหน่วย XD Corporation นั่นนะ
โอ้
มันต้องมีผู้รอดชีวิตในนี้สิ
อุ้ย
ก็มานี่เร็วอย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้ก็มันแต่มันก็ขี้ออกมาอีกอะ
มานี่อยู่ในร้านมานี่เร็วกินซี่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกเพื่อนฉันที่สำนักงานใหญ่
Hello there.
เปิดเฮวี่จะไปสู่สำนักงานใหญ่แกต้องเปิดลง อัพลงอินเทอร์เน็ตรับสมัครนักปราบผีซอมบี้ที่รักทำเลยเก่งไหมเก่งโซเชียลเนี่ยแชทตลอดทุกวันผมว่าจะมีคนมาสมัครนะ
โอ้ มีคนเพิ่ง
ที่ตรงไหน
มาสมัครเมื่อกี้100 คน
อ๋อฉันได้คนหนึ่งและเอาคนนี้ลองมาสัมภาษณ์กันไหม
โอ้แต่ฉันได้มา100 คนแล้วนะ
เอาต้องมาทีละคนสิ100 คนมาก็ตายสิ
โอ้จริงเลย
บ้านแตกหมดอะเอาคนนี้ก่อนละกัน เฮ้ยแกว่าคนนี้เขาพร้อมไหมเขามีอาวุธมาให้ดูเลยนะ
ดูจากลักษณะแล้วเขาพร้อมพอดูจากลักษณะแล้วทรงพลังเหลือเกิน
โอเคเราเลือกคุณมานี่
เอ้ยคนต่อไปเสียงเปิดประตูมาแล้ว อุ้ย
โอ้
เราไม่รับคุณเราไม่รับคุณขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ถอดแค่ไปออกไปออกไปออกไป
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โหอะไรอะเนี่ย
แมคโดนัลด์
เอาสับปะรดโยนเลยมันดิสับปะรดสับปะรดสับปะรดตาย
อี แล้วไป
ตายตาย
โอ้
เธอว่าไอ้นี่อาจจะเป็น <laughs> ยารักษาโรคนี้ก็ได้นะ
สับปะรด
ไอ้สิ่งชีวิตที่เกิดจากอีเพิร์สไอ้แพ้พันซอมบี้ก็ต้องใช้ยาตัวเดียวกันนะ
เอาฉันขอกินแล้วกันนะงาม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 
เฮ้ยเรามีภูมิต้านทานแล้วเว้ย
โอ้จริงด้วย
เพราะว่าเรากินสับปะรดไงล่ะเอาล่ะเธอถึงเวลาออกทำงานแล้วเอาละเอาละเอาละเธอจะต้องใช้ กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนของเธอจากอนาคตจัดการพวกมันซะนี่น่าจะเป็นลูกสาวลับๆของวูล์ฟเวอรีนนะ
โอ้โอแกน้ำนองสาร
ไป
อ้าวทำไมเธอนี่ไง
เอา
ส่งมานี่จัดการมันเลย
นี่กำจัดพวกมัน
โอ้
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 กระซวกมันเลย
เอาเอา
ไม่นะ
ไอ้นี่มันเป็นพวก mutant นี่หว่าภูมิต้านทานเราทำอะไรไม่ได้
โอ้ไม่
เอลบี
ฟันทิ้งยาก
ที่นี่อยู่ไม่ได้ต่อไปเราควรจะรีบไปจากที่นี่ระเบิดตรงนี้ไม่ถังระเบิดที่รักเอานี่ไป โอ้
ยากโอ้
ที่รักรับนะ
อะไรเลยอู้
โอ้ดีมากที่รัก
โอ้เจ็บปวด
อย่า
โอ้ย
ฉันว่านะเราจะต้องจับไอ้ตัวที่มันมีภูมิต้านทานวัคซีนเราไปทำเป็นวัคซีนต่ออีกรอบนึงทำให้วัคซีนเรามาแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่ที่รักที่รัก
โอ้
เรายิ้ม น้องโลลี่ไม่ โอ้ยข้างหลังนั่นแหละ
กลับมา
เอาสตองซอมบี้หมอยี่ทำยาให้แล้วขอบคุณมากเลยครับยาที่แหละจะล้างทำไมไวรัสล้างสมองพวกนี้หายไปจากโลกใบนี้หมด ที่รักฉันจะไปอยู่กับเธอเราจะช่วยโลกใบนี้ไปด้วยกันที่รักเราจะไม่ยอมกลายเป็นซอมบี้พวกมัน
โอ้
ไม
หรอก่ เอาสตอง
โอ้ my god
หยุดเดี๋ยวนี้
ว้า
โอ้
เหม็นตาย
เช่นไร ออกฤทธิ์ช้าแต่ตายชัวร์ที่รักเราช่วยโลกใบนี้ไว้รัก
โอ้แต่ฉันตาย
น้องโรเล่
เราชนะใช่ไหม
ไอ้กินซี่ไม่เหลือซากเลยเว้ย
โอ้
ไอ้ตัวการก็หอย ตายไวรัสถูกทำลาย yes เอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้กับฮักกี้วักกี้คู่สามีภรรยากับการเอาชีวิตรอดของเราในโลกซอมบี้นะจ๊ะเป็นไงกันบ้างคนดูฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกมอื่นๆต่อออกมาอีก กดกันหรือยังขอบคุณมากเลยนะคนที่กดนะและคนที่ดูมันจะจบด้วย
ใช่แล้ว
คำถามตอนต้นคลิปสามารถกลับไปดูหรือไปดูใต้คอมเมนต์แล้วก็ตอบกันได้เลยนะจ๊ะ ตอบกันเยอะๆนะถ้าอยากเป็นผู้โชคดีในคลิป ตัดไปใครอยากจะลุ้นดวงสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าน้องโลลีไม่เป็นไรน้องโลลีจะตายไปแล้วน้องโลลีไปไปคนดูหน่อย
บายบาย